สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Phaptawan Channel นะคะ อยู่กับแพรวเองค่ะ วันนี้เนี่ยแพรวมี review นะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่จาก Lancôme ชื่อว่า Juicy Shaker นะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะวางขายในช่วงเดือนเมษายนปี 2016 นะคะ Juicy Shaker เนี่ยเป็นลิปแบบน้ำมัน ซึ่งเขาจะเรียกว่าอะไร เขาจะว่าเป็น lip oil นะคะ ซึ่งมีเนื้อแบบ biphase ก็คือ biphase เนี่ยคือมีส่วนหนึ่งที่เป็นน้ำมัน แล้วก็ส่วนหนึ่งที่เป็น pigment นะคะ เวลาจะใช้เนี่ยก็จะต้องเขย่าก่อน เขาจะ ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื่น มอบความสบายแก่ริมฝีปากบำรุงไปในตัวทั้งที่ให้สีเนี่ยชัดเจนนะคะ จะเบาสบายมากๆเลยค่ะ ข้อดีแล้วก็จุดเด่นของผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ก็คืออย่างแรกเนี่ยด้วยความที่เขาเป็น biphase เนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของการบำรุง เพราะว่าส่วนที่เป็นน้ำมันเนี่ยจะช่วยในเรื่อง บำรุงแล้วก็ให้ความชุ่มชื่นของริมฝีปากนะคะ ส่วนที่2เนี่ยด้วยความที่ เป็นจูซี่เนาะก็จะมีสีสันสดใสกลิ่นเนี่ยก็หอมมากๆเลยค่ะ อันนี้เด็ดมากๆ ข้อสุดท้ายคือเขาจะไม่มีความเหนียวเลย เทคโนโลยีของผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ก็คือด้วยความที่เขาเป็น biphase เนี่ยจะเป็นเนื้อน้ำมันผสมกับสีนะคะ ก็จะให้ความชุ่มชื่น พร้อมกับการให้สีที่ชัดเจนทำให้ริมฝีปากเนี่ยสวยงามแล้วก็สบายไปในทีเดียวกันค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้แตกต่างหรือว่าดีกว่าลิปแบบอื่นๆยังไงนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้ด้วยความที่เขาเป็น lip shaker เนี่ยเป็น lip shaker ตัวแรก เวลาจะใช้เนี่ยเราด้วยความที่ข้างในเป็น biphase เราก็ต้องทำการเขย่าก่อนนะคะ เสร็จปุ๊บการทาเนี่ยตัว applicator เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยเพราะว่าเราเปิดให้ดูเลยดีกว่า หัวเขาเนี่ยจะเป็นฟองน้ำแบบนี้นะคะ จะเป็น cushion ทาปากนะคะ ซึ่งเวลาทาเนี่ยจริงๆมันแบบมันนุ่มมากเลย มันทาง่ายมากเวลาแพรทาเนี่ยแพรรู้สึกว่าไม่อยากเลิกทา เพราะว่ามันสบายแล้วก็กลิ่นหอมมากๆนะคะแบบว่าเป็นอะไรที่แบบรู้สึกดีมากๆ feel good มากๆนะคะคอมเมนต์ของแพรสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ก็คือว่าถ้าสมมติคนที่เกิดทันยุค2แบบว่าปี 2000 เนี่ยคศ 2000 เนี่ยจะรู้จัก Juicy Tube จาก Lancôme เป็นอย่างดี มันเป็นอะไรที่บูมมากๆในช่วงนั้นนะคะ จะเป็นลิปกลอสที่ให้ความแวววาวสูงมากๆ แต่ว่าเนื้อ Juicy Tube เนี่ยเราจะรู้กันดีว่ามันจะเหนียวนิดนึง อันนี้มันจะเป็นเหมือนแบบ Juicy Tube แบบกลับชาติมาเกิดถ้าถามแพรนะ คือมันคงความเป็น Juicy Tube คือทั้งความใสความ เงาแวววาว แล้วก็สีเนี่ยเหมือน Juicy Tube เลย แต่ว่าตัดเรื่องความหนักแล้วก็ความเหนียวออกไปนะคะ ซึ่งเพราะว่ามันดีมากๆเลย มันจะมี บางวันที่เรารู้สึกว่าอยากทาลุคใสๆ หรือว่าไม่อยากจะทาลิปมากนะ แต่ว่าอยากให้บำรุงริมฝีปากให้แบบว่าทาแค่ขั้นตอนเดียวก็จบ ตัวนี้แพรว่าเหมาะมากๆเลยค่ะ เหมาะที่จะใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็อีกข้อหนึ่งเนี่ยแพรคิดว่าคนที่มีเดทอะใช้ตัวเนี้ย work มากๆเลยคิดว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ kiss friendly มากเพราะมันไม่เหนียว มันไม่แบบว่าเป็นคงเป็นคราบ ก็ปากสบายแบบว่าใครจะจุ๊บใครก็ตามสบายเลยค่ะ ค่ะ ในส่วนเรื่องของวิธีการทาว่าจะทายังไง หรือว่าสวอตสีเนี่ยเดี๋ยวแพรจัดไว้ให้แล้วไปดูกันเลยค่ะ
I never had a girl that ever meant so much to me. The way you kiss me, the way you squeeze me, the way you touch me. You know I love you, you know I need you. I wanna let you know. I'm gonna hold you tight and when we're making love, I'm gonna do it slow. Dance, dance with me. Life's a fantasy. Stand next to me. Like ecstasy. Dance, dance with me. Life's a fantasy. Stand next to me. Like ecstasy. So when you need me, just reach for me, call out my name. You know I got you, anything you need, any time of day. Don't hesitate, I'm the type of man that's down to ride. What you do for me is what I do for you. I stand by your side. Oh, baby, baby, yeah. Dance with me. Girl, you know that life's a fantasy. Come on over here and stand next to me. 'Cause baby, your love's just like ecstasy. Dance, dance with me. Girl, you know that life's a fantasy. Come on over here and stand next to me. 'Cause baby, your love's just like ecstasy. Dance, dance with me. Life's a fantasy. Stand next to me. Like ecstasy.
เป็นไงบ้างคะจบไปแล้วทั้งหมด swatch 16 สีคือเยอะมากๆ ปากเปื่อยมากๆ ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆชอบสีไหนกันบ้าง ยังไงก็คอมเมนต์ที่ ช่อง comment box ข้างล่างได้นะคะ ส่วนตัวแพรวเนี่ยแพรวชอบ 2 สี คือไม่ใช่ว่าสีอื่นไม่ชอบนะ แต่ว่าโปรดอยู่ 2 สีคือสี 341 นะคะ ชื่อ Bohemian Raspberry นะคะ อีกสีหนึ่งเนี่ยคือ สี 381 สี Mangoes Wild นะคะ คือ 2 สีเนี้ยแพรวชอบเพราะว่าคือสีมันค่อนข้างเข้ม แพรเป็นคนชอบทาลิปสีเข้มๆนะคะ ก็จะเหมาะกับว่าลุคแบบแต่งตาเบาๆ แล้วปากสีเข้มอะไรเงี้ยทำให้ makeup ดูมีอะไรมากขึ้นนะคะ จุดเด่นของผลิตภัณฑ์เลยเนี่ยคือ กลิ่นมันจะมาพร้อมกับชื่อ เช่นสี Mangoes Wild ที่แพรวชอบเนี่ยกลิ่นก็จะเป็นกลิ่นมะม่วง กลิ่น Bohemian Raspberry เนี่ยก็จะเป็นกลิ่นเบอร์รี่นะคะ ส่วนกลิ่นอื่นๆ เช่นวานิลา หรือจะเป็นเมลอนหรืออะไรเงี้ย คือหอมมากๆ ทุกสีทุกกลิ่นแบบว่าน่ารักมากๆ ยังไงก็ไปลองดูที่เคาน์เตอร์กันได้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบ review ที่แพรวทำนะคะ พวกคลิปวิดีโออะไรต่างๆ เนี้ยสามารถไปติดตามนะคะได้ใน Facebook หรือว่ากด subscribe ได้ใน YouTube Channel นะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ว่ามาดูกันไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Next to me. Fantasy.